สวัสดีจ้าวันนี้แม่มาร่วมขบวน pride หูเวอร์วังอลังการนี่ขบวนรถแห่อยู่ข้างหลังนะคะ love นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีนางงามมาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมพิธีกรชื่อดังนี่แพทริก ปีนี้แม่ปุ้ยเอาแพทริกเนี่ยมาเป็นพิธีกรในการประกวดแต่นางไม่รู้จักฉันไงแต่เมื่อกี้นรินทร์พิธีกรคู่กับแพทริกเนี่ยเขาเข้ามาทักทายฉันแล้วมายกมือไหว้นรินทร์ที่เป็นรองมิสยูนิเวิร์สปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะที่การการประกวดปี สองพันยี่สิบสาม นางได้เป็นรองอันดับหนึ่งนะเพราะว่าเจสซี่อ่ะเจสซี่มันถอนตัวไงนรินทร์ก็เลยมาเป็นรองอันดับหนึ่งนะคะแต่ว่าแต่ว่าแพทริกอ่ะเขาไม่ทักทายฉัน นางไม่รู้จักฉันนะเนาะแต่ว่านางก็เป็นต่างประเทศอ่ะแต่ถ้าประเพณีของคนไทยเขาก็จะเข้ามายกมือไหว้ใช่ไหมแบบว่าผู้อาวุโส ผู้อาวุโสในวงการนะนี่เขาแบบเขาเขาเขามองฉันแบบ ไม่รู้จักมึงกูไม่ให้ค่ามึงกูไม่ยกมือไหว้มึงอ่ะแต่นารินน่ะเขาน่ารักเพราะเขาเป็นคนไทยเขาก็เข้ามาแม่ค่ะสวัสดีค่ะนะเพราะว่านางงามไทยใช่ไหมต้องสวย strong นะต้องสวย strong งามอย่างมีคุณค่า แล้วก็ต้องเป็นอะไรอ่ะเป็น เป็นนางฟ้า เป็นแม่พระเหมือนที่อีคุณหญิงกอบโกยมันโพสต์วันนี้สงสารเหมือนกันนะเพจมันปลิวนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาคุณหญิงกอบโกยแล้วคนเขาก็เลยบอกว่าเพราะอินทริตของแม่ปุ้ย ที พี เอ็น เลยทำให้เพจอีคุณหญิงกอบโกยมันปลิวไปตอนนี้ตั้งใหม่แล้ววันนี้เขาก็วิเคราะห์เขาบอกว่า Miss Universe ปีนี้เนี่ยทำไมมีแต่ entertain entertain ทำไมไม่มีการแบบเป็นนางฟ้าเป็นแม่พระในสมัยก่อนที่คุณแดงสุรางค์เปรมปรีเขาจัดใช่ไหมบอกเดี๋ยวนี้กลายเป็น entertain โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไง โลกเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ไม่เป็น ห้าจี ดูนายกสิดูอุ้งอิงเนี่ยลูกสาวทักษิณน่ะเขายังต้องมา entertain เลยอุ้ยตายห่าวันนี้ฉันมาธีมอะไรแกรู้ไหมฉันมาในธีมของ Rock Stage ลิซ่าแบ็คพิงค์แบบในทีม pride ค่ะคุณผู้ชมทีม pride นะคะเดี๋ยวเรา ตามดูกันเดี๋ยวคุณแม่จะได้ขึ้นรถคันที่สี่ น้องๆทีมงานเขาเมตตาเขาสงสารเขาบอกว่าแม่เดินไม่ไหวหรอกหกกิโลครึ่งเดี๋ยวให้แม่ให้แม่ขึ้นรถคันที่สี่คันที่หนึ่งจะเป็นนายกนะคะจะเป็นนายกแต่ว่าขึ้นไปคันที่สี่เพราะว่า อ่ะอ่ะยังเนี่ยอ่ะ อ่า เดี๋ยวติดตามนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสี่โมงครึ่งถ่ายทอดสดค่ะขบวนทั้งหมดเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูอันนี้คือเบื้องหลังนะคะว่าของทีมงานที่ทำงานกันหนักขนาดไหนนะคะแล้วก็จะมีเนี่ย เนี่ยพิธีกรชื่อดังพี่ตูมตามอีกคนหนึ่งฉันจำชื่อเขาไม่ได้นะเขาเคยออกกับฉันหลายครั้งอ่ะ นี่แม่ของตูมตาม แล้วก็คนนี้หน้าคุ้นๆแต่นึกชื่อเขาไม่ออกนะ เออเนี่ยแล้วก็
พี่ก๊อฟมาไหน
มีคนดังมาเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะเห็นไหมคะนางงามก็จะนั่งอยู่มุมโน้นทั้งอ่า Next Universe นางงาม Next Universe ก็ก็มาร่วมด้วยครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมมาร่วมด้วยหลายคนเลยนางงามเด็กนะคะอ้าวเธอรู้จักฉันแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs> ทักทายคุณผู้ชมหน่อยแพทริกทำได้ดีนะในการจัดประกวดชุดว่ายน้ำที่หัวหินอ่ะยิ้มอย่างเดียวแต่ทำไมไม่ยอมสบตากับนลินอ่ะหรือว่านลินเขาไม่สบตากับเธอ
มันเป็นครั้งแรกของเรานะแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่เอาเอาเอาอย่างเงี้ยมันเป็นบทเรียนสำหรับแพทก็ก็
อ่า ค่ะ
ก็ยังไม่เคยทำมาแล้วก็มันเป็นเวทีแบบใหญ่มากมันก็รู้สึกแบบกดดัน แต่ผมก็คิดว่าจบโอเคนะ
อ๋อ ไม่ทำเลยดีทำได้ดีมากค่ะฉันดูตัวอยู่ฉันก็ฟังเสียงเอ๊ะใช่พีเคป่ะไม่ใช่นี่ว่าพอมองไปหล่อชิบหายเลยนี่ค่ะแพทริกเป็นพิธีกรคนใหม่แล้วแม่ปุ้ยตกลงเอาเธอมาแทนพีเคแล้วใช่หรือไม่ทุกคนอยากรู้หรือว่า
ยังพูดไม่ได้เลยนะครับต้องรอดูนะครับ
ยังพูดไม่ได้เลย จ้า
ใช่
อ๋อกำลังจะไปเปิดประกวด Mister Global เหรอ
ใช่ตอนนี้โฟกัสจะอยู่ที่ Mister Global International เลยนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
จากที่ไทย
จากที่ไทยแม่ปุ้ยซื้อลิขสิทธิ์มาโอ้โหแม่ปุ้ยกินเรียบเลยนะแม่ปุ้ยไม่แบ่งให้คนอื่นเลยเนาะโอ้ยนี่ลูกรักแม่ปุ้ยอยู่แล้วเนี่ยเอาเชียร์จะเธอ
ต้องมาเชียร์ด้วยนะ
ฉันน่ะยิ่ง ฉันน่ะยิ่งกว่าแม่กอบโกยนะอีกอบโกยเนี่ย <laughs> เธอทำไม่ดีกูด่าชิบหายแต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่ได้ไปด่าหาเรื่องเราไปด่าให้มันดังแต่ว่าวันนั้นแม่ดูเนี่ยเมื่อกี้บอกบอกนรินทร์แล้วเขาเข้ามาสวัสดีบอกว่านรินทร์ต้องพยายามสบตากับแพทริกเพราะปฏิยิ้มอย่างเดียวสองคนไม่ค่อยสบตากันนะพิธีกรคู่ใช่ไหมบางครั้งเราหยอกล้อกันบ้างก็ได้ใช่ไหมหยอกล้อกันบ้างแล้วก็หันไปสบตายิ้มให้
แต่แต่ก็ยากตรงที่แพทเป็นเป็นลูกครึ่ง
อ่า
แล้วนารินก็เป็นคนไทยจ๋าเลย
ไม่เป็นไรเราเราพูดได้ชัด
แล้วมันเหมือนเหมือนมันมัน connect กันช้า
ฮะคันได้กันช้าเธอเร็วกว่าใช่ไหม
connect กันช้า ตื่นเต้นด้วยหลายอย่าง
ไม่ตื่นเต้นทำได้ดีวันนั้นแม่ดูอยู่ทำได้ดีมากเลยพูดไปยิ้มไปมีเสน่ห์สนุกสนานแบบว่าไม่ได้เครียดเลยแต่ว่าอาจจะแบบว่าลูกเล่นยังต้องใส่อีกเยอะหน่อยล้อเล่นแบบสมมุติว่าเราเห็นเห็นเอ่อเอ่อโอปอลอ่ะเราก็แบบใส่ความคิดเราลงไปจากสคริปต์ก็ได้เนาะ
ใช่
เชียร์โอปอลหน่อยนะ <laughs> ลูกสาวฉัน
ผมมาเชียร์ไม่ได้เพราะว่าผมก็ยังเป็นกรรมการเป็นกรรมการ
เราต้องเป็นกลางอ๋อเป็นกรรมการฉันเห็นอยู่วันนั้นฉันบอกเอ้ยอีตานี่ใครวะแบบว่าตั้งคำถามได้ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ทุกคนก็อยากรู้ว่าแพทเชียร์ใครก็ก็
อ่า แล้ววันนั้นที่เธอถามมันทำให้คนทั้งประเทศรู้จักเธอว่าอ๋อแพทริก ฉันก็รู้จักเธอจากที่เธอขึ้นมาถามไงแล้วก็บอกเออนี่ลูกชายคนใหม่ของแม่ปุ้ย แล้วเธอเกิดแม่ปุ้ยเวลาลูกเขาเขาจะปั้นใครเขาเต็มที่
ใช่
อยากได้คุณแม่ข้างหน้าด้วยได้ไหมครับ
ไปถ่ายที่รถอ่ะ
ได้ไหมครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะขึ้นรถเลยลูกไป
ได้ไหมครับ ด้วยครับ
ไปขึ้นที่รถอ่ะไป
ข้างหน้ารถครับอยากได้บรรยากาศ
เว้ย <laughs> ยังไม่ทันมันจะหลุดแล้วอ่ะ
จะบอกว่าวันนี้ใส่เพชรมาแล้วนะ แต่มีคนเหมา
ไปพหุรัตน์มาครับ
จับให้แม่ดีๆหน่อยสิทำไมมันอันนี้มันหนักใช่ไหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะแม่อุ้ยแม่นมออก
<laughs> อ่าอ่า
โอเค
ว้ายนมหก
ภาพหนึ่งได้ไหม จากเอฟโซเฟียนะครับหนึ่งสอง สี่สามหนึ่งภาพนะหนึ่งสอง สุดท้ายครับหนึ่งสอง สี่ภาพนะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับหลับตาข้างหน้าหนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่ถ่ายแล้วพี่ต้องแต่งหนูด้วยนะสวัสดีค่ะคุณแม่
เป็นใครนึกทวนความจำหน่อย
นาตาเลียเพคแคมค่ะ
เพียแค ม
Universe is you
อ๋อแกเองเหรอ
ค่ะ
เออวันนี้มาในตีมอะไรจ๊ะฉันไรสุด
มาในธีมแบบว่าร้อนๆนี่ <laughs> หนูก็สวยงามเขาว่า
แล้วมึงไม่ตั้งชื่อให้มันเพราะหน่อยมึงมาตั้งชื่อนาตาเลียเพียแคมรับไม่ได้อุจจาระ
อุ้ย ประมาณหนึ่งค่ะคุณแม่
เออแล้วไปปุ้ยให้มันได้เป็นมิมิจูนิเวิร์สอีจูได้ไงอ่ะเพียแคมเพียแคมน่าเกลียดที่สุดในโลก
เออ นะฮะคุณแม่คุณแม่ร้อนไหมฮะวันนี้
ร้อนก็เพราะว่าได้ชื่อมึงอีเพียแคมนี่แหละค่ะ
อ่าคุณแม่ร้อนใช่ไหมคุณแม่ร้อนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ มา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  วันนี้คุณแม่ลีน่าจังแต่งตัวเปรี้ยวปริสมากเลยนะคะ มีทนายค่ะ
แก อาวุโสที่สุดในขบวนหกสิบห้า
โอเคยังวิ่งวิ่งวัดอยู่เลย
เออ อ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พี่จะได้ส่งลูก แม่เดี๋ยวอยู่อยู่กับแก๊งพวกนี้ก็ได้ไงแม่เพราะเดี๋ยวขึ้นรถกันตีนู่นนี่นั่น
อ่าอ่า อ่าอ่า ปิดไปสักคลิปหนึ่งก็ได้ยาวไป